เฮาสังเกตเบิ่ง เส้นเลือดในใบหูของงัว เฮาสังเกตเบิ่งเส้นเลือดดำหรือเส้นเลือดแดงก็มีวิธีสังเกตคือว่าเฮา เอามือของเฮานี่กด จุดตรงเส้นเลือด เช็คเบิ่งว่าเป็นเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงถ้าเป็นเส้นเลือดแดง มันสีนูนอยู่ข้างบนถ้าเป็นเส้นเลือดดำมันสีนูนอยู่ข้างล่าง
สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะแม่ต่ายพาพี่น้องนะคะ มาเข้าน้ำเกลือนะคะบางเทือนะคะพี่น้องคือบางเทือเฮาเอิ้นหมอเอิ้นหยังเนาะบางเทือช่วงนี้โรค lumpy skin นะคะกำลังแพร่หลายนะแล้วบัดทีนี้หมอเพิ่นก็บ่ค่อยว่างนะบางเทือ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเฮาก็เฮ็ดเองได้นะคะนี่นะหมอเพิ่นบ่ว่างจังซี่คันเฮาเข้าบ่เป็นหรือเฮ็ดหยังบ่เป็นเลยจังซี่เฮาก็ต้องท่าจนกว่าเพิ่นจะมานะคะมันจะเสียเวลางัวเฮานะคะงัวเฮาอาจจะถึงแก่ชีวิตได้นะแต่คันเฮาพยายามนะคะลองหัดลองเฮ็ดเบิ่งนะ เฮาก็ เฮ็ดได้คือกันนะคะพี่น้องหมอเพิ่นก็ให้คำปรึกษานะคะ ให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำให้เฮาเฮ็ดนะเพิ่นก็อยากซอยทุกๆคนนะคะแต่ว่าบางเทื่องานมันยุ่งนะตอนนี้นะเพิ่นก็ปลีกเวลาออกมาบ่ได้เฮาก็ต้องซอยเหลือเจ้าของกันไปก่อนนะคะมื้อนี้แม่ต่ายนะจะพามาเบิ่งวิธีการเข้าน้ำเกลือนะคะสำหรับงัวล้ม งัวแม่ต่ายตัวนี้นะ มันล้มมาหลายมื้อแล้วนะคะ ก็อยู่ได้น้ำเกลือนะคะตอนนี้ก็เข้ากระปุกที่2ที่3นะคะเข้าไปแล้วนะ คือน้ำเกลือนี่คุณหมอเพิ่นบอกว่าน้ำเกลือนี่เข้าเท่าใดบ่ผิดนะคะพี่น้อง <laughs> เมื่อย คือน้ำเกลือนี่เขาหลายปานใดก็บ่ผิดนะจะได้ซอยเพิ่น จะได้ซอยเพิ่นเพิ่นจะได้หายเร็วๆนะคะเพิ่นจะได้มีแห้งเร็วๆเพิ่นก็จะได้ลุกขึ้นบางเทื่อเพิ่นนอนหลายๆเพิ่นก็มีแผลกดทับนะคะพี่น้อง น้ำหนักโตเพิ่นหลายอะนะ เดี๋ยวมื้อนี้ไปเบิ่งวิธีการเข้าน้ำเกลือกันค่ะ
งัวมันลุกบ่ขึ้นครับผม มันจำเป็นต้องเข้าน้ำเกลือเพราะว่างัวมันขาดแร่ธาตุ เฮาก็ต้องเข้าน้ำเกลือซอยเพื่อให้งัวเฮามีแห้ง มีภูมิคุ้มกัน เพื่องัวเฮาสิได้บ่เมื่อย มื้อนี้ก็สิมันได้มาเข้าน้ำเกลือนะครับเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเกลือมื้อนี้ที่มาเข้าให้งัวก็คือว่า เป็นน้ำเกลือขนาด 1,000 มิลลิลิตรนะครับ เป็นเด็กโตส 5% อินซูลิน 0.9% นะครับผม น้ำเกลือตัวนี้ก็คือยังกลูโคสแหละครับผม ซอยให้ร่างกายงัวบ่ให้ ขาดน้ำเฮ็ดให้มันบ่เมื่อยนะครับผม การเข้าน้ำเกลือทางใบหูเนี่ยก็มีวิธีสังเกตอยู่2อย่างนะครับผม เฮาสิเข้าทางเส้นเลือดดำเฮาบ่ได้เข้าทางเส้นเลือดแดง วิธีสังเกต เส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงก็มีวิธีสังเกตง่ายๆก็คือว่า เฮาสังเกตเบิ่ง เส้นเลือดในใบหูของงัว เฮาสังเกตเบิ่งเส้นเลือดดำหรือเส้นเลือดแดงก็มีวิธีสังเกตคือว่าเฮา เอามือของเฮานี่กด จุดตรงเส้นเลือด เช็คเบิ่งว่าเป็นเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงถ้าเป็นเส้นเลือดแดง มันสีนูนอยู่ข้างบนถ้าเป็นเส้นเลือดดำมันสีนูนอยู่ข้างล่าง นี่ลักษณะของ เฮากดเบิ่งแล้วนี่มันนูนอยู่ข้างล่างเส้นเลือดดำครับผม
ตัวนี้เส้นเลือดหยัง
หาหมองแขวนน้ำเกลือก่อนครับผม เฮาต้องเฮ็ดแขวนให้สูงกว่า เหนือศีรษะของงัวนะครับผม ก่อนสิเข้าก็ดึง สติกเกอร์ปิดหลอก ออกมาก่อนครับผม ซื้อน้ำเกลือมาแล้วก็ต้องมีสาย ถ้าเกิดว่ามีสายน้ำเกลือเราก็บ่สามารถเข้าน้ำเกลือให้งัวได้ มันจะมีอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่ง หลอดใหญ่ๆตัวนี้ เราเสียบเข้าไปใน ขวดน้ำเกลือ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับผม เสียบเข้าไปตรงนี้ ส่วน เข็มตัวนี้ เข็มน้อย เราเสียบเข้าไปตรงเส้นเลือด ในใบหูเส้นเลือดดำใบหูของงัวนะครับ ผมกับบ่แม่นหมอนะครับผมก็เป็น เกษตรกรผู้หนึ่งนะครับที่เลี้ยงงัว แล้วก็ ผมก็ได้โทรปรึกษาหมอเกี่ยวกับการเข้าน้ำเกลือ หมอเพิ่นก็ได้ แนะนำวิธีการมานะครับผม ว่าเขา มองไหนเขาแบบใดนะครับผมก็เลยได้มา ลองเฮ็ดกับงัวเจ้าของนี่แหละครับผม แท่งเขา ใบหูของงัวก็แล้วแต่สิใส่นะครับผมสิใส่ขนาดเข็มยาว หรือเข็มสั้น ก็ใส่ได้คือกันครับผม แต่มื้อนี้ผมสิใส่ ตัวเข็มยาวเพราะว่า ในการปล่อยเขา ในการปล่อยน้ำเกลือเข้าไปในงัวนี่ บ่อยากปล่อยเขาแห้งจนเกินไปนะครับผม ย่านเพิ่นช็อกนะครับผมประมาณนี้ครับผม เอาเบิ่ง
อืม เร็ว
ประมาณนี้ เราก็ปล่อยน้ำยาครับน้ำเกลือเข้าไปเลยครับบัดนี้ ถ้าเกิดน้ำเกลือมันบ่ไหลคือจังลักษณะนี้แสดงว่าข้างในกระปุกน้ำเกลือมันมีอากาศมันบ่สามารถระบายอากาศออกได้เราสามารถสิใส่เข็ม ระบายอากาศโดยการเจาะข้างบน โดยแทงเข็มลงไปเลย
จังใดก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เขามาเบิงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ต่ายพาลุยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ต่ายนำนะคะ อันใดเป็นประโยชน์ก็เอาไปเฮ็ดนะคะ อันใดบ่เป็นประโยชน์ก็เอาถิ่มไปนะคะ พี่น้อง นะจังใดก็ขอบคุณหลายๆนะคะ คลิปนี้ลาก่อนนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย